เพื่อนๆคะ ตอนนี้ข้าวนะคะกำลังออกรวง เออไม่ใช่กำลังออกรวงนี่ออกมานานพักหนึ่งแล้วนะคะกำลังเหลืองนะคะ กำลังเหลืองใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะ นี่ ตรงนี้คือบ้านบ้านน้ำจัน ข้าวงามมากค่ะ
มีมีเลยไปแล้ว อยู่บ้านนั้นกัน
อันนี้บ้านบ้านน้ำจันอ่าอันนี้คือตัดบ้างแล้วนะคะ
ใช่
นี่คือตัดแล้วใช้ใช้รถเกี่ยวนะคะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆค่ะ
แบบนี้
ครับ
ร้อยเอ็ด
ดูข้าวสิสวยมากเลย พากันยืนแบบบ่ล่มนะ อืมเป็นตะเกียวไง ใส่รถเกี่ยวข้าวเดียว สวยมากสวยมาก อันนี้เป็น หนองน้ำ อะไร จะเสียงดัง
เจ็บ
Beautiful rice ไก่ได้เกี่ยวเลยประมาณสองอาทิตย์ กำลังเขียว เอ้ยกำลังเหลือง